ได้เด้อบ่ทา ฮึบ เออ <laughs> ฮึบ ใช่น่ะอึบมียัง
ไปน้องแก้วไป
เจ้าคือเป็นตาย้านแท้บ่ทา
เขาไม่นักด้วยสมุยเขาไม่นี่
ฮะ ไม่บ่
แม่น
แม่น
กราบสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวและต่างประเทศ กะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาถา บ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ้อกับเบาถาครับพี่และพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถือว่าอะไรมาหาน้องแก้วเพิ่นมื้อนี้เนาะ ทางเฮาก็ได้มีข่าวดี มาให้น้องเพิ่นหรือว่าเป็นข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าหลายอย่างอยู่เนาะโอเค ทางบ่าวถาก็สิได้พาพี่พาน้องเข้าไปหาทาง น้องเพิ่นก่อนเนาะโอเคบ้านน้องเพิ่นอยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะผู้ พากันเล่นสำบายดีบักล่ะ พากันเฮ็ดหยังกันน่ะ ดังไฟ อ๋อเฮ้ย ระวังจุไปทั่วที่เด้อบักล่ะเด้อ ใช่อ้ายเจ้าไปใช้น่ะ หึ ปา เตะ สามมุกก็นั่งเอ็ดเป็ดอยู่อันนี้
โอ้ย
สำบายดีเด้อสามมุกเด้อ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ว้าวข่อยแล้วว่านางเอ็ดเป็ดเนาะนางขมอกไข่แม่กันยังไข่นางเอ็ดเป็ดอยู่
น้องแก้วเพิ่นก็สำบายดีล่ะ ขยันแท้นี่ ยาคักบ่โรงเรียนน่ะ ฮะ โอ้ยบ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ อยู่เฮือนบ่มื้อนี้บ่ได้ไปตัดอ้อย
โดย
ใช้อ้ายน้องนุ่งเจ้าไปทางไหนเบิดอะนะ
อ้ายก็อยู่มีแต่น้องอยู่คนเดียว
อ้ายก็บ่อยู่ มีแต่น้องอยู่ผู้เดียว
น้องเฮา
เว้าดังๆอยู่อีหล่าบ่ถาบ่ได้ยินนะ <laughs> เนาะ ใช้อันมาน้องเจ้าชื่อชายได้ซะไปใช้คือบ่เห็น บ่อันผู้หนึ่งอะนะผู้ใหญ่นั่น
ก็
เออเกิดน่ะไปใช้คือบ่เห็น
เพิ่นไปลงเต่าไปอยู่นำเพิ่น
ไปลงเตา ไปเฮ็ดเตา เฮ็ดอยู่ไสน่ะ
อยู่นาอยู่ดง
นาอยู่หลงพุ ไปเฮ็ดกับไผน่ะ
กับแบบคนรู้จัก
มาอยู่บ่
เพิ่นก็มาอยู่
มาเฮือนมาซ่านอยู่บ่
โดย
บอกน้องบอกนุ่งได้อีหล่าย้านได้เตาเฮ็ด เตาล่มอันมามันลุทับหัวได้เนาะบ้านบ่าวถาก็มีอยู่เด้ ไปโอบลงบัดนี้รถไปหมี่นี่ล่ะเตาใหญ่เด้ บัดนี้เข้าไปรถมันวีแล้ววะ ทับหัวใครเนี่ยแต่มีคนอยู่ใกล้ คดเอา ถ้าคนบ่อยู่ใกล้นี่แม่นตาย ລະວັງໄດ໋ ບອກນ້ອງນີ້ໄດ໋ອີ່ຫຼ້າເອີຍ ເຮັດກັບຟືນກັບໄຟເຕົາຢ້ານມັນລຸເນາະ. ບາງທີເຮົາເຕົາມັນແຕກມັນຫຍັງ ເຮົາເອົານ້ຳລູບ ຫຼືວ່າເອົາມັນລູບເນາະ ຢ້ານມັນລຸບຶ້ມລົງ ກໍບອກນ້ອງນຳ. ອີ່ຫຼ້າເອີຍ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ກິນ. ເອົາ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ກິນ? ຫຶ? ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າເລີຍບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ໂດຍ ບໍ່ຢາກເຂົ້າ.
ຍັງບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ເອົາ ຄືຊ່າງວ່າແທ້ 10 ໂມງເດ້ ດຽວນີ້ຍັງວ່າບໍ່ຢາກເຂົ້າເຊົ້າຢູ່ເນາະ. ນ້ອງນຸ່ງເດ້ຊະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ເຂົ້ານ້ຳໃນໜຶ້ງແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງເຈົ້າຈຸໄຟເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຈີ່ກະປອມ.
ຈີ່ກະປອມ.
ໂດຍ.
ຈີ່ກະປອມຕິ? ເພິ່ນໄດ້ກະປອມມາແຕ່ໃສນະ?
ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້. ລະວັງອີ່ຫຼ້າ ໃຫ້ຈຸໄຟຈຸຫຍັງເນາະ ມັນປິວໃສ່ຫຍ້າໃສ່ຫຍັງໄດ໋ພຸ້ນ. ຫຍ້າແຖວນີ້ກໍຢູ່ໃກ້ຊ້ຳນະ ຫຼັງເລົ້າເນາະ ວ່າມັນປິວໃສ່. ຖ້າເຈົ້າຊິຈູດຂີ້ເຫຍື້ອຈູດຫຍັງຈູດ ແຕ່ເຈົ້າເບິ່ງເດີ ກັບເວລາຈູດເບິ່ງກັບຢ້ານມັນລົມ ຊ່ວງໃດມັນລົມ ເຈົ້າກໍບໍ່ຟ້າວຈູດ ເບິ່ງຕາມອາກາດນັ້ນແຫຼະ. ຖ້າມັນແຮງ ລົມແຮງ ຢ້ານປິວໄປທົ່ວທີບ ໄໝ້ໄດ໋ອີ່ຫຼ້າເອີຍ ເປັນໂທດເດ້. ເປັນຈັ່ງໃດ ນອນເຮືອນນອນຊານ ອຸ່ນຢູ່ບໍ່? <laughs> ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍບ່າວຖາກໍບໍ່ໄດ້ມາຫານ້ອງເພິ່ນກໍດົນເຕີບຢູ່ເນາະ ມາຫາຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນເນາະ ກໍບໍ່ດົນປານໃດເນາະອີ່ຫຼ້າ. ເອົາໂທລະສັບມາໃຫ້ນ້ອງແກ້ວມື້ນະ
ມື້ຊືນ
ມື້ຊືນນະເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ໂທລະສັບຫຼິ້ນໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ເຮົາຖອດຊິມເກົ່າເຮົາ.
ອໍ ຖອດຊິມເກົ່າເຈົ້າມາໃສ່ຕົວນີ້. ເຈົ້າທັນໄດ້ໄປອັນສະໝັກ ຫຼືວ່າທັນໄດ້ໄປລົງອັນທະບຽນ?
ໂດຍ ເຮົາມີແຕ່ຖອດຊິມເກົ່າໃສ່.
ມີແຕ່ຖອດຊິມເກົ່າໃສ່. ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ລົງທະບຽນເນາະອີ່ຫຼ້າ ວັນທີ 16 ນີ້ອີ່ຫຼ້າ ເບິດເດືອນນີ້ ເດືອນໜ້າວັນທີ 16 ແມ່ນຕັດທົ່ວປະເທດ ຕ້ອງໃຫ້ໄປລົງທະບຽນ. ດຽວນີ້ເຈົ້າຍັງຫຼິ້ນໄດ້ຢູ່ ເອົາຊິມເກົ່າເຈົ້າຫຼິ້ນໄດ້ຢູ່ ຕໍ່ໄປຊິມເກົ່າເຈົ້າເພິ່ນກໍຕັດຄືກັນ ຕັດເບິດ ເພາະວ່າໃຫ້ໄປລົງທະບຽນເບິດທຸກຄົນບັດນີ້. ຖ້າໃຜບໍ່ຢາກລົງທະບຽນກໍຄືບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ <laughs> ດຽວນີ້ນະເນາະ ເພາະວ່າມັນ ເພິ່ນເຮັດແບບທັນສະໄໝແລ້ວ ຫຼືວ່າເຮັດແບບນີ້ກໍຄັກ ເຮັດແບບຄືອັນຢູ່ທາງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທເຮົາເນາະ ຢູ່ແບບໄທເລີຍ. ເຮົາໄປຊື້ອັນວ່າ ໄປຊື້ຊິມນີ້ຕ້ອງມີ ຖ້າເຮົາໄປສະໝັກອີ່ຫຍັງ ອັນນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງລົງທະບຽນຫຍັງຄັກແນ່ ເຮົາຊື້ຊິມນະ.
อ้ายเจ้าก็บ่จักว่าเพิ่นไปทางไหนที่ล่ะ เจ้าฮู้บ่ว่าบ่าวถากับสามมุกอะมีหยังมาให้มื้อนี้ฮะบ่ฮู้ถ้วยมึงอยู่จะว่าอีหยังถ้วยบ่ถูกถ้วยมึงอยู่บ่ถ่ายถ้วยสามอย่างไปถ้าเจ้าถ้วยบ่ถูกบ่ถาแก้เมื่อคืนไหม <laughs> เอาลองเบิ่งเป็นหยังเจ้าคิดนะคิดในใจนะ
ข้าว
ข้าวบ่ถ่ายซื้อมาให้เจ้ายังเจ้าว่าข้าวยังอยู่มื้อน่ะเจ้าว่าอันบ่ถามมันว่าข้าวยังอยู่อะเนาะหาก็ได้นึ่งเอาอีกสองเอามัน
จัก รู้แต่ข้าว
พูดแต่ข้าว
คันสิแม่น
ข้าวซีเมนใช้รถถีบเจ้าน่ะคือบ่เห็นนี่ล่ะที่ว่าเอาขึ้นไว้ตรงเฮือนนะย่อขึ้นย่อลงนี่เนาะโอ้ยย้านอันนั้นเนาะย้านน้องยู่ไปดินไว้ล่ะย้านเหยียบน้ำเพิ่นว่าโอเคสไปล่ะปะทางบ่าวถาก็สิพาน้องล่ะหรือว่าน้องสาวแหล่บ้านนาไปพุ่นแหละมันไปเบิ่งนำกันเนาะแม่นยังบ่ลืมสาวแหล่บ้านนาตั้งชื่อเพิ่นใหม่สาวแหล่บ้านนาไปมานี่ตามบ่าวถามากับสาวมุกมาเนาะมานี่ไปลุ้นนำกันว่าสิมีหยังน้องแก้ว
ย่างไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้
หมางยังสมุกนะ
ฮะ
เต้นอยู่เนาะไปเก่งไก่คักได้นี่
เต้น
เห็นได้กายไปไกลมากจ้ะ
อันนี้นะ
หากก็เห็นเดี๋ยวนี้ได้
หากก็เห็นบ่เต้นอยู่เนาะนี่นำมาแต่เช้าๆมื้อนี้
อยู่ไสมาหาในดูว่าซั่นป้านักเลงแท้
ไป
ป้ายเสื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่านดูว่าถ้าอยู่ไสมาหาในดูว่าซั่นโย
เนาะเฮ็ดเอาบ่อันนี้นะให้เขาเฮ็ดให้บ่นี่
น้ำฮ้านน้ำฮ้านน้ำฮ้าน
ฮะ เนาะสามุก
เออไปเบิ่งดูบัด
เนาะตายคักๆแบบนี้
ทัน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 กระตุกเป่า
มีหยังเบิ่งอยู่กระตุกเป่า
ข้าวเนาะข้าวสาร50โล
ข้าวสาร50โลเนาะ
ยังมีอีกได้บ่ท่า
มีหยัง
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาแบกไล่อยู่บ่กันข้าวสารนี่ล่ะฮะ
เปิดเบิ่งดู
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
แทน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 
ตัน
เอ้ยมาซั่น
เอ้า
อ้าวอย่างนี้บาดนี้อ่ะถือลงมาอีหล่ะถือลงมาเออ
มีหยังเบิ่ง เบิ่งอยู่
ถือได้บ่
สมุกยับไปหน่อยนึงเนาะเบิ่ง
ฮะ ตึก
โอ้ย
ถือเอาอีหล่ะ ถือได้บ่? บ่ມີຄົນຢູ່ເຮືອນບໍ່ອ້າຍເຈົ້ານະ? ເຊັດບາດນີ້ ຂຽນໂຄ້ງໄປ.
ອັນນັ້ນເດີ ສາວມຸກເດີເນາະ ພຸ້ນ ເປັນໂກ້ງໄປ.
ແບກເຂົ້າໄດ້ຢູ່ບໍ່ບາດນີ້?
ເຂົ້າໄດ້ຊະເນາະ. ເອົານີ້ໄປສົ່ງກ່ອນສາວມຸກ ຫຼືວ່າເອົານີ້ໄປສົ່ງກ່ອນເນາະ.
ເຈົ້າຫັ້ນນະແບກ.
ເອົາເນາະ ຈັ່ງວ່າໃຫ້ເອົາເພິ່ນນີ້ໄປສົ່ງກ່ອນບໍ່? ຫຶ ໃຫ້ຂ້ອຍແບກໄປເລີຍບໍ່?
ເຈົ້າກໍແບກໄປເລີຍໄດ້ບໍ່ທ່າ? ຊິໃຫ້ໃຜແບກ ຄັນເຈົ້າບໍ່ແບກ.
ໃຫ້ນ້ອງແກ້ວເລີຍເນາະ ນ້ອງແກ້ວແບກບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ທ່າ ຊິໄດ້ແກ່ມື້ຄືນເດ້.
ເອົາແລ້ວນ້ອງແກ້ວ.
ໄດ້ບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້. ອ້າວ ໄດ້ຊິໄດ້ບັດນີ້ເນາະ. ອ້າວ ຊິໃຫ້ສາວມຸກກັນຖືກ້ອງໃຫ້ເນາະບັດນີ້. ເອົາເນາະ ສາວມຸກເດີ.
ໄດ້ບໍ່ ບໍ່ທາ? ຕັ້ງໃສ່ຄໍມັນໄດ້ເດີ ບໍ່ທາ. ຮຶບ ເອີ <laughs> ຮຶບ ໃຊ່ນະ ອຶບ ມີຫຍັງ?
ໄປນ້ອງແກ້ວໄປ.
ເຈົ້າຄືເປັນຕາຢ້ານແທ້ບໍ່ທາ?
ເຂົ້າມາໃຫ້ໜັກເດີສາວມຸກເອີຍ ເຂົ້າມາອີກ.
ໄມ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ. ເອົາໄປ ໄປ ໄປ ຍ່າງກ່ອນ ຍ່າງກ່ອນ. ເບິ່ງເຈົ້າຄືຊິໜັກ. ໂອ້ໂຫ ສາວແຫຼ້ກໍຫິ້ວແຂນຈົນກົງ. ມາ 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 ບໍ່ທາ ບໍ່ທາ ມາ ມາ ມາ.
ເອົາໂທລະສັບມາອີກລະ ເອົາໂທລະສັບອອກ.
ເຊັດ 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 <laughs> ຕຶມ ຕະ
ເນາະ ໂອ້ຍ
ເອົາ ບໍ່ທາ ເຈົ້ານີ້ ເປັນໄດ ເປັນໄດ
ຮະ
ເປັນໄດ ເຫາະ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າກໍຊ່າງຖາມເນາະ ແຕ່ກໍໜັກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ຜູ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ສາວມຸກ ແມ່ນ
ວ່າໄກ ໄກເຕີບແລ້ວກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພຸກເນາະ ຍຸບແລ້ວຈ້າເນາະ. <laughs> ໃສ່ແກ້ມດູອີ່ຫຼ້າ ມີຫຍັງແດ່? ຈັດຊຸດໃຫຍ່ເລີຍເຫັນ
ຈັດຊຸດໃຫຍ່ເນາະ.
ມີນ້ຳມັນກໍຕ້ອງມີໄຂ່.
ປອງປາ
ສາມແມ່ຄົວ.
ເອົາໄວ້ເວລາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ. ເຮັດໃຫ້ເປັນເດ້ນ້ອງຫຼ້າ. ເຮັດບໍ່ເປັນນີ້ ອັນນີ້ວ່າສາວມຸກ ມັນຈະແກະຍາກແດ່ສາມແມ່ຄົວ. ເວລາເອົາມີດບໍ່ ຄື
ເຄີຍກິນຢູ່
ຂໍຈີ້ມ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງນີ້ລູກ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງລະ.
ມາທາງໃດນະ?
ນີ້ເດີ ອັນເບິ່ງອັນຮອຍມັນລະອີ່ຫຼ້າ ແລ້ວເບິ່ງເພິ່ນອັນລູກສອນບອກຢູ່ເດີ ເພາະວ່າເວລາເຈົ້ານັ້ນ ຢ້ານມີດຖືກມືນະສາວມຸກ.
ກະຊິມີ ข้าวสาร50โล
แม่
มีแก๊สหนึ่งไข่สองแตะน้ำมันซุกหนึ่งแล้วก็
ปองปลา
ปองปลาแพ็คหนึ่งเนาะ
ปองปลาแพ็คหนึ่ง ข้าว 50 โลแล้วก็ไข่แล้วก็ปองปลาแล้วก็มีแก๊สหนึ่ง
ได้ชุดใหญ่เลยมื้อนี้ ชุดใหญ่เลยเป็นอะไรเป็นอะไรความรู้สึก
ไข่สองแตะ
ดีใจ
ดีใจว่าซั่นเนาะได้จักมื้ออีหล่ะปองปลาน่ะ
เฮาบ่ได้กิน
ฮะ
เฮาบ่กิน
บ่กินปองปลาติ
เจ้าบ่กิน
บ่มักติหรือแบบใด
บ่มักกินปองปลา
เอาเลย
อ้าวบ่ถามเมื่อคืนได้ชาวว่าบ่กินนี่
โอ้แล้ว เอาเมื่อคืนยังบ่ถาเนาะ
เนาะ
เอาเมื่อเด้อซะเด้อ
ขนาดแต่เจ้ามาให้ยังไม่ว่าเจ้า
อ้าวสามมุก้
เอาติ เอาแล วข่อยบ่จักได้บ่ถาย
ผิน่าจะเนาะ เอามาให้แต่กี้ยังบ่เบิดซ้ำ
เอาเมื่อคืนนี่ซะบ่ถาเฮาลงมากินปองปลาซ้ำเนาะ
เนาะ แพงไหมอีหล่าเอ้ยน่ะสามแม่ครัวน่ะ
โอ้กินน่ะแซ่บได้เห็นอันนั้นน่ะเนาะ
เจ้าเบิ่งอยู่เพิ่นเขียนอยู่หั่นเท่าไหร่ฮะ
135.
แพงครับ
บักหล่าได้สายกินปลากระป๋องอยู่บ่
กิน
กินอยู่บ่ถ้าตาแล้วเขาบ่กินเอ้ยมุกสิเอาเมื่อใด หากินอยู่บ่
กิน
กินเหรอวะ
กินบ่
<laughs> มีได้กินอยู่บ่แฮมีอ่ะ ไข่ได้สะ กินเนาะน้องแก้วได้สะมีกับไข่นี่กินอยู่บ่นี่ ผมกินหอมเมื่อคืน <laughs> หยอกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย ตัว กาผู้สีบรรเทาได้หลายมืออยู่
แม่ได้หลายเติบอยู่หรอก
เอามาทามาจับกล้องให้ข่อยแหน่บัดนี้เนาะ
โดยอ่ะ
โดย
ก็เลยเรียนเข้าเรียนนำดีกันเนาะสมมุติเนาะ
โดย กาข้าวสารกาข้าวไหม้บ่ทาเลยเนาะ
โด
จะสเปคให้ข้าวไหม้ได้อีหล่าได้กินแล้วบ่ข้าวไหม้กิน
ยัง
ยังบ่ทันได้กินซ้ำ
ข้าวไหม้นะอีหล่ะเอ้ย
ข้าวไหม้กามุดแดง ยังบ่พออีกได้บ่ทาเอ้ย
50โล
ยังมีอีกได้
ให้น้องแก้วเพิ่นถ้วยมันว่าอิหยังเนาะ
มีหยังน้องแก้ว บ่ฮู้
บ่ฮู้
<laughs> ยังมีอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มีคนอยู่เทิงอยู่จักบ่อีหล่ะ
ฮะ
คือตักคือกันเสียงอยู่เทิงน่ะ
มีบ่
ฮะคือเสียงก๊อกแก๊กก๊อก
เสียงปกตูเฮานี่นะ
บ่คือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เนาะ
บ่เป็นตาย้านเด้บ่ว่าทามื้อนั้นข้อยยังร้อนอยู่บ่เซาเลยมื้อนั้นกะ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้สิ่งของไปแล้วก็ ต้องมีหยังบัดนี้
มีหยังน้องล่ะ
<laughs>
<laughs> ให้ไหมให้บ่ถาพังไหมสิให้เบิ่ง
ฮะ <laughs> ว่าดอกเนาะได้ก็ให้บ่ได้ก็ให้ตายแล้วข่อยเป็นโทษเป็นหนี้แล้วข่อยเนาะ
หยอกหยอกน้องเพิ่นเนาะเนาะเฮ้ยหยอกน้องแก้วเพิ่น ดีใจบ่อีหล่ะ
มีอีก
เงิน
ปึกหนึ่ง
ปึกหนึ่ง
ปึกหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าตะถ้วยดูเท่าไดนี่ ลองถ้วยเบิ่ง
ถ้วยให้เจ้าถ้วยลองมึงเอา
เท่าไดนี่ฮะ
ถ้วยเบิ่งอยู่
<laughs> เทิงลูกหล่ะเท่าไดนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ว่านี่มีแต่ใบแสนได้นี่ เห็นเลยนี่ เทิงดูเท่าได น้องแกได้เทิงด้วยที่รักยังนี่ ฮะ
ผักหยังถ้วยอยู่
ยิ้มอย่างเดียว <laughs> ตื่นเต้นแฮงได้ผม
ถ้วยอยู่น้องล่ะ
บ่ฮู้
อ่ะ นำให้ฟังก่อนเด้อ
โดย
100,000 2 3 4 5 6 7 8 9 10แหม <laughs> ยิ้ม10 11 12 13 14 15 16 17 17 5เข้าใจอยู่ 17 5
17 แม่น17 5
1,750,000 กีบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาคนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางห้องน้ำเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เจ้าเด้ออีหล่าเด้อที่ว่าทางสาวมุกดาได้เผยแพร่วิดีโอลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางเพิ่นกะ คันสิว่าแล้วก็ดูโตนเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีไผสามารถเป็นเสาหลักครอบครัวเนาะโดยกะทางสาวมุกดาก็โอ้ยดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นเด็กน้อยตาดำๆคนหนึงแล้วก็ขอบุญขอบคุณทางพี่เพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าคอยช่วยเหลือแล้วก็
โดย
support ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่บ่อนพักพิงห้องน้ำห้องในเนาะบ่ทา ก็ถือว่าสะดวกสบาย
โดย
เป็นอะไรล่ะนอนเฮือนใหม่บ่ได้หนาวบ่
บ่อุ่น
อุ่นเฮาบ่อยากลุกว่าติ
อุ่น
เออ <laughs> เฮาบ่อยากลุกเนาะเอ้าบัดนี้ สิได้บัดนี้ไปนั่งพุ่นบ่ยามมาบ่ อ่ะอันนี้ตูดมานี่ตูดมานี่
เรียนมาเนาะ
เออ เอาอีหล่านั่งข้างนั่นก็ได้เออ กับ เป็นจำนวนเงินเพิ่นฝากมาให้สาวมุกดาน่ะ 5,000เนาะพ่อแม่พี่น้องกะ เหลือจากซื้อข้าวแล้วก็ซื้อไข่สองแผงแล้วก็ มีหนึ่งแก๊สเนาะ แล้วก็เป็นปลากระป๋องแล้วก็น้ำมันเนาะก็สิเหลือเงินอยู่กะ7 ล้าน โอ้ย 7 ล้าน <laughs> คืออยากได้หลายเนาะ1,750,000
บ่แม่น7 ล้านนะสาวมุก
กีบเนาะโอ้ย
7 ล้าน
ถ้าคือน้องแก้วไปตัดอ้อยนี่เจ้าฮู้บ่
จักมื้อน้องแก้วจักมื้อนี่
เป็นเดือน
เดือนหนึงบ่ซ้ำยังบ่ได้บ่ถาว่า เนาะ
เป็นเดือนเลย
เดือนหนึงได้บ่ส่ำนี้น้องแก้ว
อย่าว่าได้ว่าทาอย่าว่าแต่น้องแก้วแล้วคันแชร์ขอไปอันเกี่ยวข้าวก็ยัง
บ่ได้แล้วบ่ถาว่า แม่น
20 มื้อ
กลัวแล้วสามมื้อสามมุก
เนาะ ฮะ ประมาณ20 มื้อได้บ่ทาเนาะ
แม่น
อ่ะบัดนี้กันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ มอบเงินจำนวน1,750,000 กีบ ไว้ให้น้องแก้วเพิ่นไว้ต่อตีนต่อมือไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเนาะ
โดย
เพราะว่าทางเฮาก็ ที่แรกว่าสิเอาเงินบาทมาให้เนาะ
อืม
3,000 บาท ก็เลย เหลือจากซื้อเครื่องอย่างแล้วกันเนาะบัดนี้
แม่น
มันบ่ฮอด3,000เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลย มีอยู่2,000เท่าไหร่บ้างคะ2,900บ่2,900เนาะก็เลย แบบมันแบ่งย่อยนะพ่อแม่พี่น้องก็เลยแลกเป็นกีบมาให้น้องเพิ่นเบิดเลยเนาะเพราะว่าเฮาสิได้ใช้จ่ายก็สะดวกสบายเนาะพออยู่เขตบ้านนกแก้วเฮาเอาเงินบาทไปแลกค่ะมันสิได้เรทต่ำกว่าตลาดเนาะ เอาอีหล่าเอา ยิ้ม
<laughs>
ว้าวบ่ <laughs> โดยไอ้ล่ะเอาหับไว้เนาะ โดย โดย เก็บไว้เด้อเอาไว้ใส่ภาคส่วนที่จำเป็นเนาะเพราะว่า
เก็บไว้อัน ให้ถุงให้ไทยเนาะ
หนึ่งเจ้าเป็นคน เบิ่งแยงดูแลน้องนุ่งเนาะ
หรือว่าซ้ำเป็นนั่นเนาะสมมุติซ้ำเป็นเสาหลักเนาะ
โดย อย่าใส่จ่ายเงินฟุ่มเฟือย เด้อ มีแต่ไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นหรือว่านั่นนี่อย่าเถียงกันเด้อบักหล่าเด้อ เอ้ยมุกถ่ายคลิปอยู่เด้อ ไว้ใช้จ่ายภาคส่วนที่จำเป็นเนาะไว้ใช้จ่ายนำเวียกบ้านการเฮือนอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็ใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เวียกบ้านการเฮือนเวลาเพิ่นมาเก็บนั่นเก็บนี่เนาะเพราะว่าตกมาช่วงเทศกาล
แม่น อันนั้นอันนี้เนาะ
มันก็มีแนวเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็
แม่นแม่น
บางเทื่อเพิ่นก็เก็บค่านั่นค่านี่เนาะเพราะว่าหลายหลายค่าใช้จ่าย
หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
โดยบัดนี้ก็มีแต่ทางเจ้าแม่นบ่
จะต้องคิดเด้ออีหล่าเด้อ
ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ่ได้เนาะ
แม่นเงินคำเนาะสมมุติเนาะ
แม่นเพราะว่า
เพื่อเราสิหาได้มากีบหนึ่งนี่บ่แม่นง่าย
โดย
เพราะว่า คือเจ้าไปตัดอ้อยนะอีหล่าเอ้ย
อืม
เจ้าต้องคิดเหมือนฉันเนาะเจ้าสิถ้าเราเห็นเงินหลายไล่เงินหลายเฮ็ดกินดิ้นฟุ่มเฟือยนี่บ่ได้เจ้าต้องเก็บเงินเก็บคำไว้
บ่ได้เด้อเด้อ แม่น
ยามเป็นจำยามมัน
เจ็บเป็นเอ็นอุ่น
เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะสมมุติเป็นน้องนุ่งเจ้า
โดย
เป็นไข้เป็นหนาวซี้นะอีหล่ะไปโรงหำโรงหมอแบบ
โดย
กะทันหันไปซี้เนาะ
แม่นจะบ่มีไผเพิ่งไผได้เด้อเนาะ
แม่น บ่มีไผเบิ่งไผเด้เนาะ
เพราะว่าหนึ่ง ตามที่ความคิดตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องหนึ่ง ทางน้องแก้วนี่สามารถเสาหลักเนาะ ก็บอกเพื่อไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเจ็บเป็นเฮ็ดอื่นมาไปโรงหมอเนาะเพราะว่าความเจ็บเป็นเฮาก็บ่ฮู้
แม่น
เฮาสิไปเต้นไปยืนไปเล่นหาผู้นั้นผู้นี้มันยากเด้น้อง ต้องเวลาใช้เงินทุกกีบทุกสตางค์ต้องมีสติ
แม่นมีอยู่บ่ถุงใช้นะอีหล่ะ พายถุงเด้อใส่ถุงไว้คือเงินสิเอาไว้แบบซื้ออยู่ซื้อกินต่างหากเจ้าก็ แยกไว้แยกไว้
แยกไว้ ส่วนเก็บก็ต่างหากส่วนไว้ใช้จ่ายแบบซื้อกินแต่ละมื้อก็เอาไว้ต่างหาก
แม่นเอา
แต่อันนี้ทางเอื้อยซื้อมาก็คือสิบรรเทาได้หลายอยู่ก็คือสิบ่ค่อยซื้อได้หลาย
แยกไว้ต่างหาก แม่น
มื้ออยู่เนาะ
โดย
กุ้มอาทิตย์พู้นแหล้วก็เบิ่ง
ถ้าคือเราให้น้องแก้วเพิ่นซื้อก็ข้าวน้ำจำปาก็หนึ่งมาน้องเพิ่นก็รถรางก็บ่มี
บ่มีเนาะก็ต้องได้ซื้อ
มันสิยากเนาะสมมุติ
เป็นกระสอบมาให้คันน้องแก้วซื้อนี่สิเป็นโลแม่นบ่อีหล่ะเคยซื้ออยู่บ่สอบใหญ่แบบนี้
โดย
บ่
บ่เคยหั้นเด้
เพราะว่าน้องเพิ่นซื้อแหละ
มีแต่สามมุก
หั้นเด้มีแต่สามโมงว่าซั่น
แม่นรถรางก็บ่มียากหั้นนะ
โดยเนาะก็เลย
อันนี้ใครแน่มีข้าวมีน้ำกิน
ซื้อมาให้ สอบหนึ่งนี่คุ้มจักมื้ออีหล่ะจักเดือนฮอดบ่เดือนหนึ่ง
ที่กับก้ายส่วนหลายก็บ่ได้กินข้าว
เพราะว่ามีแต่เด็กน้อยหั้น
อ่า แม่น
นะตามที่สาวมุกดามาสัมผัสเนาะหนึ่งมีแต่เด็กน้อยแล้วก็ข้าวน้ำจำปาก็บ่เป็นพาแรงพาง่ายเนาะเพราะว่า
แม่น
ไผอยากกับผู้นั้นกินหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่คือที่แบบว่าเฮามีพ่อมีแม่แล้วก็มีพาแรงพาง่ายเนาะ แต่ว่านี่ไผอยากกับไผกิน นี่เด้เฮ็ดกับข้าวเป็นบ่ลูก ฮะมีแต่ไผเฮ็ดให้กินไอ้แก้วบ่ ฮะ
เจ้าว่าตั้งแต่บ่าวถากับสาวมุกซื้อมาแต่กี้บ่เข้าอะ
แม่นบ่
ตั้งแต่เฮ็ดเรือนเพิ่นจักบ่ล่ะ
โดย
ยังบ่เบิดเนาะยัง
เอาบาดนี้เนาะก็ให้ทางน้องแก้วเพิ่นก็
หรือว่าบ่เปลืองปานใด
ขอบุญขอบคุณทางพี่อธิสันเนาะทางน้องแก้วก็สิเอิ้น ลุง
ลุงอาทิตย์
ลุงอธิศักดิ์เด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โด
โดยอ้ายล่ะขอบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเนาะ
ก็ขอบุญขอบคุณลุงอาทิตสันเด้อที่ซื้อข้าวซื้อปลากระป๋องซื้อไข่หรือว่าเฮ็ดอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องก็ขอให้ผู้ใหญ่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญหลั่งมาหลั่งมาเพิ่นคิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเด้อเบิ่งแยงลูกหลานตลอดไปเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดการหยังก็ขอให้ได้แต่เงินได้แต่คำที่เพิ่นมาช่วยน้องก็ขอให้เพิ่น ได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
สาธุเนาะ
สาธุเนาะ
โดย เป็นได้ความรู้สึกตัวนี้
ดีใจ
ดีใจคิดอยู่ว่าสิได้หลายขนาดนี้
บ่
ได้ทั้งเงินได้ทั้งเครื่องบัดนี้
แม่นเนาะ
<laughs> ก็มีแต่คือเอื้อยว่าเนาะเก็บไว้เงินน่ะเนาะ เพราะว่า มีแต่
แม่น
เก็บออมรอมริบไว้เนาะเพราะว่าเราก็ นี่แหละถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งบ่มีไผช่วยมาแล้วมันสิลำบากโตเด้อจั่งซี้บ่ต้องได้ฝืนหาผู้เดียวในช่วงที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยก็พยายามเนาะเก็บออมรอมริบไว้
แม่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ คือน้องไปน่ะคันบ่มีเวียกมีงานก็ไป ตัดดอกตัดน้อยก็ไปอีหล่ะเงินตัวส่วนนี้ก็เก็บไว้
แม่น แม่น
เก็บเอาไว้
เพราะว่า
คันยามจำเป็นเนาะสามมุกเนาะ
โดยก็คือนี่ก็คือออกเรียนเลยแม่นบ่ล่ะ ก็ออกเรียนเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีอ้อยให้ตัดอยู่แม่นบ่
โดยแต่ตอนนี้ถ้าเพิ่นเปิดโรงงานอันนี้นะตัดอ้อยพันธุ์เพิ่นสิเอาไปปลูก
อืมต้นอ้อยพันธุ์นี่คือเพิ่นบ่ได้จูดไว้ล่ะ
บ่เพิ่นเอาไปปลูกต่อหั้นนะ
เอา
คันว่าเราตัดอ้อยสางก็เพิ่นสิเอาเข้าโรงงาน
อืม อืม
ถ้าตัดอ้อยก็อยู่เหยียบ
โอ้
20มื้อพู้นได้หั้นบ่คะ
บ่ได้ว่า3มื้อเดือนหนึ่งจักไร่หรือบ่ว่าถามว่า
โดยเนาะ
แม่น
เอาก็มีแต่ว่าเก็บรักษาเก็บออมรอมริบไว้เนาะ
โอ้
ก็คือข้าวนี่ก็ ให้อ้ายทาขึ้นให้เลยบ่หรือแบบใด
ถ้าอ้ายเรา
เอาขึ้น
ปะไว้นี่เนาะ
มีแต่แบ่ง
คนบ่รักแล้วว่า
มีแต่เอาพวกอันนั้นขึ้นเนาะสมมุติเนาะ
ก็มีแต่เอาเครื่อง
เอาพวกนั้นขึ้นไว้
มาไว้
เอาไว้ห้องเลยล่ะเด้อ
ได้เลยนะบ่คะ
23 เนาะ
โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวมุกดาแล้วก็บ่าวทาก็สิได้กลับป่าเด้ออีหล่าเด้อบัดนี้เด้อ มีหยังก็เบิ่งแยงกันตัวเองเด้อบัดนี้ มีหยังก็เบิ่งกัน เบิ่งกันเบิ่งแยงตัวเองเนาะ
โดยเนาะ
เพราะว่าก็คือแบบนี้แหละ เพราะว่าคือเอื้อยก็เดี๋ยวนี้ก็เวียกงานเบิดแล้วเนาะ บางหาเฮาก็จะบ่ค่อยได้เข้ามา โดดๆก็คือเอื้อยเข้ามาเทื่อนึงเนาะ แต่ว่านี่ได้รับการช่วยเหลือเข้ามา เอื้อยก็ดีใจนำเด้อ ก็ถือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ปะบ่ทิ้ง ก็ย้อนหยัง ก็ย้อนความดีของเจ้าเนาะ เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ ก็เฮ็ดความดีนี้ต่อไปเด้อ เดี๋ยวนี้ก็เบิ่งน้องเพิ่นก็สิว่าจั่งใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็มีความสุขเนาะ เบิ่งมื้อนั้นเนาะ บ่ทา เพราะว่าอันหยังก็คิดมาแนวหนึ่งก็เฮาก็คิดอยู่ เพราะว่าหนึ่งเฮาก็บ่มีพ่อมีแม่
โดยเนาะ
มันก็สิเป็นเรื่องน้อยมกน้อยใจธรรมดาเนาะ ช่วงที่ว่าเฮาซอกมาหาบ่ได้แฮ่งอุกใจกลุ้มใจเด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเอาเงินเอาคำไสเนาะมาใช้แต่ละมื้อแต่ละวัน บ่จักข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ แต่นี่ก็ช่วงนี้ก็พอสิได้บรรเทา เพราะว่าทางสาวมุกดาก็ซื้อมาให้อย่างต่อเนื่องเลยเนาะ ตั้งแต่พู้นแหละเริ่มเฮ็ดเฮือนแม่นบ่ล่ะ ก็ซื้อมาให้ก็ยังบ่ทันเบิดแม่นบ่ ยังได้บ่ครึ่งสอบ
เຄິ່ງ ຫຼືສອງເຄິ່ງ.
เหลือสองครึ่ง เป็นสอบหนึ่งเลย
เป็นสอบหนึ่ง
<laughs> เหลือสองครึ่งเนาะ
อันนี้สอบนี่อีกเนาะ
โดยก็คือสิกุ้มหลายเดือนอยู่
แม่นแม่น
เนาะสิได้อยู่ประมาณ 2 เดือนกว่าเนาะ สองสอบ สองครึ่งนั่นก็สิได้อยู่สอบหนึ่ง อันนั้นก็ตีอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องนุ่งเพิ่นก็ติดลิ้นหั้นนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เด็กน้อยตามภาษาเด็กน้อยเนาะ ก็ไปลิ้นก็อยากยามใดก็มากิน แต่นี่ก็สิเฮ็ดแบบกับข้าวง่ายๆ เวลาทางน้องแก้วเพิ่นบ่อยู่
แม่น
คือแบบน้องสาหร่ายนั่นก็ต้มไข่กินก็ได้เนาะ หรือว่าแกะปลากระป๋องชวดเนาะ หรือว่าต้มมาม่ากินเนาะ ใส่น้องผู้หนึ่งเด้อสาระ
ໄປເອົາຖ່ານລົງເຕົາ.
เอาเตาลงถ่าน เอาถ่านลงเตา เอาโอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เอาพื้นลงถ่านลงเตาเนี่ย เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ อ่ะ กลับป่าเด้ออีหล่าเด้อ บัดนี้เด้อ มีแต่ว่าพากันเบิ่งแยงดูแลทางน้องทางนุ่งเด้อ ผู้แลบัดนี้จักยามใดแล้วเอื้อยสิเข้ามาเนาะ ถ้าผ่านมาทางพี้ผู้แลสิเข้ามาเยี่ยม
ເພາະວ່າວຽກງານເຮົາທາງນີ້ກະບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ສາວມຸກ ແມ່ນ
ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີ ກະຊິໄປທາງອື່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ບັດນີ້ ອ່ະ ສະບາຍດີປ້າລຸງນີ້ລະ. ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ທາງບ່າວຖາກະຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເດີ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຫຼືວ່າເພິ່ນໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນມາສ່ຳນີ້ກະເນາະ ຂໍໃຫ້ກັບຄືນຫາເພິ່ນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ຫຼືວ່າໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າເກົ່າເນາະ. ໂອເຄ ທາງບ່າວຖາກໍຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງເດີ ທາງບ່າວຖາເວົ້າຜິດພາດປະການໃດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดี สำบายดี